นี่แน่ <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย เซ็งจังเลยเว้ยอยู่บ้านแม่กระดาเมียก็บ่นบอกว่าไม่ทำงานแล้วทำไมอ่ะคนมันอยู่บ้านเฉยๆเฮ้ยมาเดินสวนสาธารณะนี่ รำคาญเสียงนกเสียงกาจริงๆเฮ้ย หนังสติ๊กก็ไม่ได้พามาถ้ามานะยิงให้เละไปเลยเนี่ย คิดออกแล้ว ตอนเด็กๆเราเคยใช้ก้อนหินขว้างนกนี่นะ <laughs> งั้นใช้ก้อนหินขว้างนกดีกว่าเพื่อความสนุกสนาน นี่ ได้แล้วนะนกอยู่นั่นเดี๋ยวฉันจะขว้างนกเลย นี่แน่ <laughs> โดนแล้วโดนแล้วบินไปแล้วนั่นน่ะเจ็บปีกแล้วนี่ขว้างอีกตัวนี่ นี่แน่ ไม่โดนเฮ้ย
แต่คนนั้นทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ขว้างนกเหรอ ต้องไปคุยหน่อยแล้ว นี่คุณ ทำอะไรอยู่อะ
ยุ่งอะไรอ่ะคุณมันไม่ใช่เรื่องของคุณ
นี่คุณกำลังทำบาปอยู่รู้ไหม ขว้างนกทำไมอะ
อย่ามายุ่งเลยคนท้องส่วนคนท้องไป
เอ๊ะ คุณนี่นะใจบาปจริงๆเลย ระวังเหอะคอยดูสักวันอะกรรมจะตามสนองคุณ
บาปมันเป็นตัวยังไงเคยเห็นเหรอคนทำชั่วได้ดีเยอะแยะอย่ามาพูดอย่ามาพูดไปไปไปกำลังเซ็งไป
ตามใจ ฉันไปแล้ว
มันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ คุณนี่นะใจบาปจริงๆเลย ระวังเหอะคอยดูสักวันอะกรรมจะตามสนองคุณ
บาปมันเป็นตัวยังไงเคยเห็นเหรอคนทำชั่วได้ดีเยอะแยะอย่ามาพูดอย่ามาพูดไปไปไปกำลังเซ็งไป
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ